แต่ว่าผู้ผู้คนเขียนถุงเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกว่าเพิ่นเพิ่นต้องถือจักซอง
ส่วนมากจะว่าแต่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นขอมาร้อยสี่สิบ
อยากมีน้ำใจ อยาก
ตลอดเนาะค่ะแล้วก็แล้วก็งดงดการ ของคนเงินบ่ค่ะ
หมายจับ
เพิ่นเพิ่นสิประชุมมื้อแลง
การเฮากับไปประชุมเฮาซุ่มไทบ้านเขาบ่ได้ออกมา
ผม
แบบนี้อยู่สี่กอง
ตาตาหน้ากาก
เอาเต้าถุงแม่
อืมตาแมสอย่างละสามกล่องแล้วแต่ปกติ
ต้องหันหกหกหก
อบตที่ที่ขอถุงขยะเขา เขามาให้
ถุงดำถุงแดงใช่ไหม
ขอชุดจากหมอ ชุดแบบนี้เลยเข้าไปไม่เอาครับ
ครับผม
ต้องมีถุงมือมีชุดอย่างน้อยก็ไม่คิดอย่างนี้เนาะเออ ถ้าไปคิดว่าเท่ากันมันจะปนกันไม่ปนกันตอนนี้ห้ามปนกัน เนาะก็ฝากเท่านี้ในเราก็จะพยายามหาพวกนี้มาสนับสนุนเนาะ ดูแลช่วยกันเต็มที่ ทาง ฝากดูแลตรงนี้ ถ้าเข้าไปก็คือขี่รถไม่อยากอนุญาตให้ลงรถเพราะว่าด้วยความปลอดภัยของพวกเราเองก็ อยากให้เปลี่ยนทุก สองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างนี้ครับเนี่ย พยายาม พยายามอย่าใช้ผืนเดียวเนาะ
ผ่านไม่ได้แล้วนะ ผ่านไม่ได้
คิดไปเป็นงบ
ไม่ใช่ไอ้หมอต้องไปเปิดตรงนี้
เดี๋ยวอ๋ออันที่กดแหม
สถานีตำรวจหันห้วยทรายที่จะต้องดูแลในเรื่องนี้อยู่มันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนขอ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 ไว้ก่อนนะครับคือตอนนี้นี่ การทำงานไม่ใช่ว่าเราทำอยู่สาธารณสุขทำอยู่ฝ่ายเดียวไม่ว่าโรงพยาบาลไม่ว่าทางปกครองไม่ว่าทางตำรวจทางพื้นที่ ท้องถิ่นท้องที่ ท้องท้องที่ก็คือผู้ใหญ่บ้านกำนันท้องถิ่นก็คืออบตก็ช่วยกันเต็มที่คิดว่าเราตอนนี้นี่สถานการณ์คือถ้าเกิดตรงไหนเราก็ วิ่งภาษาบ้านเราคือวิ่งตะครุบให้อยู่นะครับเอาให้อยู่ก็คิดว่า จะทำ อย่างถึงที่สุดเพื่อให้พี่น้องชาวประทายแล้วก็พี่น้องที่เข้ามา เยี่ยมเยือนประทาย ไม่ไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่รับเชื้อก็จะทำอย่างดีที่สุดแต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเราเราจะเอาอยู่นะครับ